สวัสดีครับสวัสดีครับ ประเด็นที่ว่าเราออกมาเรียกร้อง กรณี มติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครอยากฟังนะครับ ใครอยากฟัง เกี่ยวกับมติครม.วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการสอดไส้ ให้สัญชาติต่างด้าว จนทำให้ สลิ่ม บางคน ออกมาฟาด สลิ่มด้วยกัน หาว่าสลิ่มเว่นเวอ ฮัลโหล ฟัง ผู้ออกหน้างาน ผู้ลงหน้างาน ถ้าข้อมูลเขาไม่แม่น เขาไม่กล้าลง ผม ผู้ซึ่งออกหน้างาน ผู้ซึ่งส่งหนังสือร้องเรียน หากข้อมูลไม่แม่น ผมจะถูกรัฐบาลแจ้งความ จับในข้อหายุยงปลุกปั่นนะครับ ถ้าผมไม่แม่นพอ ผมติดคุกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คนที่ออกไปชุมนุมเมื่อวานนี้ติดคุกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมอ่านกฎหมายทุกข้ออ่านตัวหนังสือทุกบรรทัด ขอบคุณครับ อ่านหนังสือทุกบรรทัด จึงออกไปเมื่อวานนี้ หนึ่งเลยฮัลโหล แยกแยะให้ออกก่อน แยกแยะให้ออกก่อน ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ ต่างด้าว หรือสัญชาติ คนต่างชาติ ขอบคุณครับ ฮัลโหลย้อน ชาติพันธุ์ ต่างด้าว ขอบคุณครับ ต่างชาติ สามคำนี้ สุดท้ายแล้ว เหลือแค่สองคำ เหลือแค่สองคำนะครับ เหลือแค่ต่างด้าว ขอบคุณครับ เหลือแค่ต่างด้าวหนึ่ง สอง ชาติพันธุ์ขอบคุณครับ ชาติไว้ต่างด้าวแล้วก็ต่างชาติ ขอบคุณครับ เหลือแค่สองอย่างเท่านั้น คำว่าชาติพันธุ์ ชนเผ่า หรืออะไรก็ตามแต่ นั่นเป็นศัพท์ที่เราเรียกกันในหมู่ประชาชนคนไทย ครับ ทวนใหม่ คำว่า ต่างด้าว กับต่างชาติมีแค่สองอย่าง ต่างด้าวมีอะไรบ้าง พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม นี่คือต่างด้าว สี่ประเทศนี้ นอกนั้นคือต่างชาติ คุณอย่าไปมั่ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่ามาขอบคุณครับ อย่ามามั่ว นะครับ คุณจะว่าใครก็ว่าได้ แต่พอบอกว่าสลิมโง่เบิ้ลเวอร์ ไม่ได้
ข้อมูลไม่ชัดเจน
ที่ไปขาน ไปขานกรณีที่เขา เขาจะมอบเขา เขาออกมติเห็นชอบ ให้บุตรต่างด้าวที่คลอดในประเทศไทย ได้รับสัญชาติไทย เข้าใจหรือยังครับ มติครม.วันที่ ยี่สิบเก้า ข้อสุดท้าย ล่างสุด อ่านให้จบนะครับ อ่านให้จบ ข้อสุดท้าย บรรทัดล่างสุด เขาเขียนว่า ให้สิทธิ์ บุตร ต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย ได้รับสัญชาติไทย เข้าใจหรือยัง ส่วน ประชาชนที่ตกสำรวจ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาอยากถ่ายบัตร ขอบคุณครับ ตอนนี้เราไม่ขาน ขอบคุณครับ เพราะในหลวงของเรารัชกาลที่เก้า ท่านทรงมีพระกรุณามหาธิคุณ ขึ้นไปบนดอยบนภู พระองค์ท่านทรงไปสำรวจเอง นะครับ ใครไม่มีบัตร พระองค์ท่านเอาเหรียญบาทให้ เอาเหรียญบาทให้ ขอบคุณครับ เอาไว้ยืนยันกับจอมพลป.พิบูลสงคราม ขอบคุณครับ เอาไว้ยืนยันกับจอมพลป.ว่านี่คือเหรียญของ พระองค์ท่านคือคนไทย ถ้าเกิดมีนะครับ มีใครมา ตรวจก็เอาเหรียญนี้แสดงนี่คือ ชาติพันธุ์ หรือคนบนที่สูง หรือกะเหรี่ยง หรืออะไรก็แต่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย นะครับ ต้องแยกให้ออกว่าไม่ใช่คน ต่างด้าว คนต่างด้าวคืออะไร ต่างด้าวคือ ขอบคุณครับขอบคุณครับคนครับ ต่างด้าวคือ คนที่ เป็น คนที่มีสัญชาติ โอ้มารัวๆเลย คนที่มีสัญชาติ พม่า กัมพูชา เวียดนาม พม่า มีสัญชาตินั้นแล้วเดินข้ามแดนมา หรือลักลอบเข้ามาในประเทศไทย หรือเข้ามาตาม เอ็ม โอ ยู ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหล่านี้เรียกว่าต่างด้าว ไม่ว่าจะผิดกฎหมายถูกกฎหมายคือต่างด้าวหมด และ เขาเหล่านี้เมื่อหมด วีซ่าหมด บัตรอนุญาตการทำงานหมด เขาแอบอยู่ในไทยไม่กลับบ้านเขา แอบอยู่ตามมุมบ้านแอบตามซอกตึก มาทำตัวกลมกลืนกับคนไทย แล้ว เมื่อเขาอยู่ครบสิบปีเขาก็ไปขอสัญชาติเป็นคนไทย เพราะกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าถ้าคนต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยครบสิบปี สามารถขอสัญชาติไทยได้ นี่คือจุดที่เราไปค้าน ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับ ที่ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ไปค้านนะครับในข้อหนึ่งข้อสองบรรทัดสุดท้าย ขอบคุณครับ ข้อสองบรรทัดสุดท้าย เขาแทรกเข้าไปว่า เขาแทรกเข้าไปว่า บุตรของต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย จะได้รับสัญชาติไทย ไม่งงนะ ไม่งงนะ ห้ามเอาต่างด้าวไปยุ่งกับชาติพันธุ์นะ จะต้องไม่เอาต่างด้าวไปยุ่งกับชาติพันธุ์ ขอบคุณครับที่ผมสวยมาก ต่างด้าว กับชาติพันธุ์คนละกลุ่มกัน ไปเข้าใจเสียใหม่เราไม่เคยไปแตะต้อง เรามีโครงการ ที่จะขึ้นดอย ไป สานต่อพระราช ปณิธานของในหลวงรเก้า ผลักดันให้พวกเขามีบัตรประชาชน เหมือนคนไทยเรา เพราะเขาคือคนไทยตามที่ในหลวงรเก้า ได้ทรง มีพระเมตตา เอาไว้นะครับ นั่นคือชาติพันธุ์ ที่อยู่ในเขต เขตแดนของไทย แต่มติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา เขาแอบสอดไส้ เข้าไปบรรทัดล่างสุด ฟังอีกครั้ง มติครม.วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองห้าหกเจ็ด บรรทัดล่างสุด เขาสอดไส้เอาไว้ ให้ บทที่เกิดจากต่างด้าว สามารถขอสัญชาติไทย ก็คือไอ้พวกแรงงานพม่า ทุกวันนี้ ถ้ามันคลอดลูกปุ๊บ มันก็สามารถไปเกิดไปขอสัญชาติไทยได้ เข้าใจยัง ฮัลโหลเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วเคาะจอเข้าใจหน่อยครับ เคาะจอเข้าใจหน่อยครับ แชร์ออกไปหน่อย อ่ะ จะพอเข้าใจแล้วนะ ฉะนั้นสลิมไม่ได้ดักดาน สลิมไม่ต้องกลัวโง่ สลิมไม่ต้องกลัวโง่ อย่าดักดาน อ่าน เดี๋ยวนายเยอะด้วย อ่านมติครม.ให้ชัด ให้ทุกบรรทัด อ่าน เดี๋ยวนายเยอะด้วย อ่านมติครม.ให้ชัด ให้ทุกบรรทัดมาทั้งหมด เพื่อมาทั้งหมด เพื่อให้เขาแยกนะครับเพื่อให้เขาแยกนะครับ เพื่อให้เขาแยก เพื่อให้เขาแยก ลูกต่างด้าวออก ลูกต่างด้าวออกไปจากกลุ่มชาติพันธุ์ เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่ต้องตะโกน ให้ไปฟ้องศาลปกครองสูงสุด
แม่งก็เหมือนเดิมเลยวะ
เพื่อให้ เพื่อให้ศาลท่าน มีคำวินิจฉัยโปรดเพิกถอนมติครม.และไอ้พวกที่อยู่มาใช่มันอยู่ตั้งนานแล้วถ้ามันขอทำได้ไปใจคงหมดแน่ใช่ครับวันนี้ไปสมุทรสาครมาก็ไปคุยเรื่องนี้แหละ นะครับไปคุยเรื่องนี้แหละ มติครม.วันที่ยี่สิบเก้าอ่านให้ดีก่อนที่จะมาด่ากันเอง อ่านให้ชัดก่อนที่จะมาด่ากันเอง ไอ้คนที่ลงหน้าสนามไอ้คนที่รวบรวมข้อมูลกฎหมายมันก็ทำไป ไอ้คนนั่งอยู่บ้าน คอยไลฟ์ ทำอัดคลิป แต่ไม่ลงมาดูกฎหมาย ไม่มาดำเนินการกฎหมายเพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับประเทศไทย ก็มาเสือกทำคลิป ด่าคนอยู่หน้างานซะงั้น ฮัลโหล ขอบคุณครับแหม มาก็มาชมอย่างนี้พอได้หายใจหน่อย เดี๋ยวเราขอพักก่อนกินน้ำแป๊บ กินน้ำแป๊บหนึ่งนะโอ้ย อีเจมึงไปไหนมา
ไม่บอก
อีเจ โอเคนะครับเดี๋ยวจะสรุปนะครับ มติครม.วันที่ยี่สิบเก้านะครับเขา เขาสอดแทรกอะไรเข้ามาเขาสอดแทรกอะไรเข้ามา หนึ่งเลย ข้างบนสุดเขาให้กลุ่มเดิมกลุ่มที่ตกสำรวจมาตั้งแต่ปี สอง ห้าสี่ห้าถึงสองห้าห้าสี่ซึ่งกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ในหลวงกับพระราชินีพระพันปีหลวง ได้ขึ้นไป บนเขา แล้วไปดูแล นะครับ กลุ่มนี้เราไม่คัดค้าน เพราะเขาคือคนดั้งคนเดิม ของพวกเราก็คือบรรพบุรุษเราทุกคนน่ะ ไม่ได้เป็นคนไทยสักคนหรอก ไทยเพิ่งมาหลอมรวมกัน นะครับ ไทยเพิ่งมาหลอมรวมกัน แต่บางส่วนคือเขายังไม่มาหลอมเป็นไทยไง ในหลวงท่านก็ขึ้นไปเยี่ยมข้างบนบนดอย เราก็เลยจำกัดความเขาว่าเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะกลุ่มชาติพันธุ์เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นคนไทย เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นคนไทยเขาเลย เขาก็เลย ยังไม่ขึ้นยังไม่มาถ่ายบัตรและบางคน ด้วยความที่ว่า อ่าบนดอยนะครับ มันไม่มีอะไรกั้นเลย ก็คือบ้านหลังคาชนกันนี่แหละ ถ้าเป็นฝั่งไทยฝั่งพม่าแล้ว ถ้าเป็นฝั่งไทยฝั่งพม่าแล้ว ทีนี้เขาจะเดินข้ามมาไทยไทยข้ามไปฝั่งนู้นไม่ค่อยไทยไม่ค่อยข้าม แต่ฝั่งนู้นจะข้ามมาไทย เขาเลยคัดกรองเอาไว้ แต่มีพวกชั่ว พวกชั่ว มันมาสวมสิทธิ์ ว่ามันเป็นคน ชาติพันธุ์ เข้าใจแล้วนะ พวกชั่ว มันมาสวมสิทธิ์ว่าเป็นชาติพันธุ์ มันเป็นทหารกะเหรี่ยง ที่รบกับรัฐบาลกลาง แล้วข้ามมาพักผ่อนที่ประเทศไทย เข้าใจคำนี้นะ เป็นทหารกะเหรี่ยงหรือทหารชนกลุ่มน้อย เดินข้ามมาประเทศไทย แล้วบอกตัวเองว่าเป็นคนไทยเป็นคน เป็นคนชาติพันธุ์ พอจะเข้าใจแล้วนะ ดังนั้นการคัดกรองกลุ่มชาติพันธุ์เขาทำไว้แล้ว ซึ่งจุดนี้เราไม่แตะ เราไม่แตะเลย เรามาแตะตรงไหนตรงไหนรู้ไหม
อืม
ตรงมติครม.วันที่ยี่สิบเก้า บรรทัดล่างสุด บรรทัดล่างสุดเลยนะ เขา เขียนไว้ว่า บุตรที่เกิดจาก ต่างด้าว ให้มีสัญชาติไทย เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้กฎหมายไม่สามารถประกาศใช้ได้ คือ ต้องทำอะไรก็ได้ให้มติคณะรัฐมนตรีวันที่ยี่สิบเก้านี้ถูกเพิกถอน ไปทั้งหมด แล้วมาปรับปรุงแก้ไข เสียใหม่ โดยการแยก กลุ่มชาติพันธุ์ออกไป แล้วให้เขาไปถ่ายบัตรประชาชนซะ และรับเขาในฐานะคนไทย นะครับ ส่วนต่างด้าว แยกเขาออกไปอีกชุดหนึ่ง ให้เขาไปทำพาสปอร์ต ให้เขาไปขออนุญาต เข้าเมือง ให้แยกออกจากกันและ ให้เขาแยกออกไป เขาจะต้องไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทย เพราะ เขามีสัญประเทศเขาแล้ว ประเทศเขาคือประเทศ เมียนมา ไม่ใช่ประเทศไทย ให้เขาแยกออกไปนะครับ แยก สัญชาติออกไปแยกแยกจำพวกออกไปชาติพันธุ์แยกไป อีกฉบับหนึ่ง ต่างด้าว แยกออกไปอีกฉบับหนึ่ง อย่ามั่ว อย่าหลงประเด็นแล้วมาด่ากันเอง ดูหน้าพี่โอมไว้
ไม่
ถ้าพี่โอมไม่แม่น พี่โอมไม่กล้าฟ้องใคร
แล้วแม่นไหม
ไม่กล้า ยื่นเรื่องถอดถอนไม่กล้าทำสำนวนส่งฟ้องศาล
ใช่
ถ้าไม่แม่นแล้วจริงศาล ศาลปกครองสูงสุดไม่รับคำร้อง เอาไว้เป็นคดีดำ ตอนนี้คดีพี่ ได้รับ เข้าสู่ศาลปกครองสูงสุดโดยที่ไม่ต้องผ่านศาล ชั้นต้นศาล ปกครองกลาง ขอคดีที่พี่ทำเพื่อเพิกถอนมติ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้า อยู่ที่ชั้น ศาลปกครองสูงสุด และถ้าไม่มีมูลศาลปกครองสูงสุดไม่รับ ไว้พิจารณาคดี เข้าใจ อยากให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจ ทวนใหม่
อ้าว
แต่พี่เป็นคนที่ไม่อยากจะทวน
อ้าว ตกลงให้ทวนหรือไม่อยากทวน
พี่เป็นคนที่ไม่อยากจะทวนเพราะต้องรู้ว่าพี่
โอเคไม่อยากทวนนะ
เสียงไม่ค่อยมี
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่า
<laughs>
ดังนั้นแล้วเดี๋ยวพอพี่ลงไลฟ์ พี่จะตัดคลิป ในส่วนที่ จำเป็น แล้วเอามาใส่เอาไว้ ปักหมุดไว้ให้ฟังสักห้าวัน โอเคไหม
อืม
ขอบคุณครับของเบ้งของเบ้งแอบมาดู